If you like that, check these out.
สวัสดีแฟนๆช่องทุกคนนะครับ ตอนนี้เรามีเพจ Facebook กลุ่มแล้วก็ IG นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเช้า อาอูอาเปิดปากหลังอยู่ค้าแข้งลียงต่อ อุเซม อาอูอา กองกลางตัวเก่งของลียงเปิดปาก หลังจากที่ตัดสินใจอยู่ค้าแข้งกับต้นสังกัดต่อไปในซีซั่นนี้ แข้งวัย 22 ปี มีข่าวย้ายทีมอย่างหนัก โดยเฉพาะกับอาร์เซนอลทีมดังจากเกาะอังกฤษ ที่พยายามเดินหน้าเพื่อดึงตัวไปร่วมทีมให้ได้ แต่ข้อเสนอทีมยื่นให้กับลียงนั้น ไม่เป็นไปตามต้องการทำให้สุดท้ายไม่ได้ตัวไปร่วมทีม สตาร์ทีมชาติฝรั่งเศสออกมาพูดถึงเรื่องนี้ ว่าตัวเองยังมีบางอย่างที่ต้องการแสดงกับทีม พร้อมตั้งเป้าพาทีมกลับมาอยู่ในฟอร์มที่ยอดเยี่ยมอีกครั้ง ทำไมผมถึงตัดสินใจเลือกอยู่กับลียง อาอูอา กล่าว หลังลงช่วยทีมเกมเสมอมาร์เซย ผมรู้สึกว่ายังสามารถนำบางอย่างมาสู่ทีมนี้และสโมสรนี้ได้ นั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมผมถึงเลือกที่จะผจญภัยกับทีม หวังว่าเราจะลุกขึ้นมา และกลับมาโชว์ผลงานได้ดีขึ้นอีกครั้ง ดิกสันมั่นใจอาร์เซนอลจะคว้าแชมป์บอลถ้วย พร้อมตำแหน่งท็อปโฟร์ ลีดิกสัน ตำนานแบ็คขวาอาร์เซนอลเชื่อสุดใจว่ามิเกล อาร์เตต้าจะพาทัพปืนใหญ่จบซีซั่น 2020-2021 ได้ด้วยการคว้าแชมป์บอลถ้วยสักรายการ พร้อมยึดอันดับท็อปโฟร์ได้สำเร็จตามเป้า อาร์เซนอลยังคงเป็นสโมสรที่ลงแข่งพร้อมความทะเยอทะยาน อยากคว้าแชมป์ทุกปีเหมือนเดิม และซีซั่นก่อนเราก็แสดงให้เห็นแล้วว่ายังทำสำเร็จอยู่ ดิกสันกล่าวกับทอล์กสปอร์ต ใครว่าบอลถ้วยไม่สำคัญ ผมบอกเลยว่าคุณคิดผิด เพราะถ้าคุณคว้าแชมป์มาครองได้จริงๆ ย่อมเกิดความมั่นใจขึ้นระดับมหาศาล ซึ่งมันคือพื้นฐานที่จะพาเราก้าวสู่จุดที่สูงกว่าเดิมในซีซั่นถัดไป และถึงแม้แชมป์บอลถ้วยจะเป็นเป้าหมายที่เราพยายามคว้ามาให้ได้ แต่ผมค่อนข้างมั่นใจว่ามิเกล อาร์เตต้าจะพาทีมอาร์เซนอลจบซีซั่น 2020-2021 ด้วยอันดับบนพื้นที่ท็อปโฟร์เพิ่มอีกเป้าหมายแน่นอน ปืนจับดาวรุ่งวัย 17 เซ็นสัญญาอาชีพ สโมสรอาร์เซนอลจับดาวรุ่งมาเชโล ฟอเรสเซ็นสัญญาอาชีพนักเตะเรียบร้อย มาเชโลแข้งวัย 17 ปี ย้ายมาร่วมทีมในฐานะนักเรียนทุนจากอิปสวิชในเดือนกรกฎาคมปี 2019 โดยเขาเป็นที่รู้จักในเรื่องของความเร็วและการสร้างสรรค์ เป็นแข้งตัวรุกที่มีความหลากหลาย มาเชโลได้ลงเล่นให้กับอาร์เซนอลในพรีเมียร์ลีก U18 เมื่อซีซั่นที่ผ่านมา รวมถึงลงเล่น 2 เกมใน FA Youth Cup อีกด้วย ตั้งแต่นั้นเขาก็ได้ลงเล่นในชุด U18 อย่างต่อเนื่อง และเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ยิง 2 ประตู ช่วยให้ชนะคริสตัลพาเลซ 3-2 ปืนใหญ่อาจส่งซาลิบาเก็บประสบการณ์แชมเปี้ยนชิพ วิลเลียมซาลิบา กองหลังดาวรุ่งชาวฝรั่งเศส ยังมีโอกาสย้ายทีมในรูปแบบยืมตัว ลงไปเล่นในลีกแชมเปี้ยนชิพ หลังพลาดการย้ายกลับแซงเอเตียน ซาลิบาเกือบจะย้ายกลับแซงเอเตียน ด้วยสัญญายืมตัว ในวันสุดท้ายของตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้ เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา หลังจากนักเตะตกลงสัญญากับต้นสังกัดเก่าได้แล้ว แต่ติดปัญหาขัดข้องบางประการกับอาร์เซนอลทำให้การย้ายทีมไม่เกิดขึ้น อย่างไรก็ตาม PA New Agency รายงานว่าซาลิบายังมีโอกาสย้ายทีมอยู่ โดยจะเป็นการย้ายลงไปเล่นในแชมเปี้ยนชิพ ที่ตลาดภายในประเทศยังคงเปิดทำการถึงวันที่ 16 ตุลาคม ซึ่งทางอาร์เซนอลน่าจะพึงพอใจมากกว่า เพราะปราการหลังวัย 19 ปี ที่ย้ายมาในราคาสูงถึง 27 ล้านปอนด์เมื่อปีที่แล้ว จะได้เพิ่มประสบการณ์ฟุตบอลอังกฤษโดยตรง ทั้งนี้ซาลิบาที่รับเสื้อหมายเลข 4 ในทีมปืนใหญ่ซีซั่นนี้ ถูกคาดหมายว่าจะยังไม่ได้รับโอกาสในทีมของมิเกล อาร์เตต้า เพราะในช่วงต้นซีซั่นยังไม่ได้ลงสนามเลย มีเพียงเกมเดียวที่ได้ลงเล่น คือเกมอุ่นเครื่องที่เกิดขึ้นในช่วงปรีซีซั่น และโอกาสยิ่งลดน้อยลงจากการย้ายมาของกาเบรียล ท็อป 10 ค่าเหนื่อยนักเตะอาร์เซนอลหลังได้ปาเต เปิดค่าเหนื่อยนักเตะอาร์เซนอลหลังได้โทมัสปาเตมาเสริมทัพ และขึ้นไปติดท็อป 4 ของทีมทันที สโมสรอาร์เซนอลคว้าตัวโทมัสปาเต กองกลางทีมชาติกาหน้ามาจากทีมตาหมี โดยเซ็นสัญญาร่วมงานกันเป็นเวลา 4 ปี ด้วยค่าตัว 45 ล้านปอนด์ ประมาณ 1,800 ล้านบาท ซึ่งถือเป็นดีลที่ปืนใหญ่ยอมทุ่มเงินซื้อตามค่าฉีกสัญญา ดาวเตะวัย 27 ปี จะรับค่าเหนื่อยจากอาร์เซนอลสัปดาห์ละ 200,000 ปอนด์ ประมาณ 8 ล้านบาท ทำให้ขึ้นมารับมากสุดในทีมเป็นอันดับ 4 แทนอเล็กซองลากาเซตกองหน้าชาวฝรั่งเศสทันที ส่วนคนรับมากสุดในทีมปืนใหญ่เวลานี้ คือปีแอร์อเมริกโอบามยอง กองหน้ากัปตันทีมที่ได้สัปดาห์ละเกินกว่า 350,000 ปอนด์ ประมาณ 14 ล้านบาท อันดับค่าเหนื่อยนักเตะอาร์เซนอล อันดับ 1 ปีแอร์อเมริกโอบามยอง มากกว่า 350,000 ปอนด์ อันดับ 2 เมซุตโอซิล 350,000 ปอนด์ อันดับ 3 วิลเลียน 220,000 ปอนด์ อันดับ 4 โทมัสปาเต 200,000 ปอนด์ อันดับ 5 อเล็กซองลากาเซต 182,000 ปอนด์ อันดับ 6 นิโคลัสเปเป้ 140,000 ปอนด์ อันดับ 7 ดาวิดลุย 125,000 ปอนด์ อันดับ 8 เอ็กตอร์เบยริน 110,000 ปอนด์ อันดับ 9 เซอัตคอลาซินัส 100,000 ปอนด์ แบรเลโน่ 100,000 ปอนด์ กานิชาก้า 100,000 ปอนด์ เรดแนบงงใจ ผีสิงปืน ไม่คว้าสโตน กองหลังที่บิ๊กทีมขาดแคลน แฮร์รี่ เรดแนป อดีตกุนซือของท็อตแนมฮอตสเปอร์ รู้สึกประหลาดใจ หลังแมนยู เชลซี และอาร์เซนอล ไม่เซ็นสัญญาจอห์นสโตน กองหลังของแมนซิตี้ไปร่วมทีม จอห์นสโตนลงเล่นให้กับทีมชาติอังกฤษไป 19 เกม โดยเป็นข่าวเชื่อมโยงกับการย้ายออกจากเอติฮัดสเตเดียม แม้ว่าทีมจะทุ่มเงินกว่า 50 ล้านปอนด์ในการดึงตัวนักเตะจากเอเวอร์ตันไปร่วมทีมในปี 2016 แต่ปัจจุบันนักเตะต้องดิ้นรนอย่างหนักในการลงสนามเป็นตัวจริง เรดแนปเชื่อว่าดาวเตะชาวอังกฤษรายนี้ คือนักเตะตัวจริงเสียงจริง และก็คาดหวังว่าทีมใหญ่ของพรีเมียร์ลีกจะดึงตัวสโตนไปร่วมทีม แบ็กซ้ายคนใหม่ของพวกเขา เขาดูเป็นนักเตะที่ดี แต่ผมคิดว่าแมนยูยังต้องการกองหลังตัวกลาง พวกเขายังต้องการ แต่มันก็ไม่เกิดขึ้น เรดแนปกล่าวกับสกายสปอร์ต ผมประหลาดใจเมื่อพวกเขาไม่ไปคว้าจอห์นสโตนมา ผมเป็นแฟนตัวยงของเขา ผมคิดว่าเขาเป็นนักเตะที่แท้จริง ถ้าคุณคว้าตัวเขาไปร่วมทีมได้ มอบความมั่นใจให้กับเขา เขามีทุกอย่างพร้อม ผมชอบเขามาก บางทีทีมอย่างอาร์เซนอลและเชลซี กับตัวเลือกของแมนยู โอเล่ต้องการนักเตะในเวลานี้ ไม่ใช่พรุ่งนี้ มันไม่ใช่แผนสำหรับ 5 ปี ถ้าคุณมีผลงานที่แย่ติดติดกัน คุณก็จะถูกไล่ออก เขาต้องการนักเตะในตอนนี้ พวกเขาต้องการกองหลังตัวกลางในเวลานี้